ครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ มีประเด็นปัญหาด้านที่ดินอยู่ประเด็นหนึ่งครับ ที่เกิดจากความไม่เข้าใจหรือความเข้าใจคลาดเคลื่อนของพี่น้องประชาชนนะครับเรียกว่าพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศเลยก็ว่าได้นะครับที่เข้าใจเกี่ยวกับโฉนดที่ดินเนี่ยคลาดเคลื่อนอยู่นะครับ แล้วประเด็นดังกล่าวนี้นะครับก็ได้ก่อให้เกิดข้อพิพาทครับกับเจ้าของที่ดินข้างเคียงบ้างกับหน่วยงานราชการก็มีครับแล้วบางครั้ง ทำให้เกิดความเข้าใจผิดครับระหว่างเจ้าของที่ดินกับช่างรังวัดด้วยครับเพราะเจ้าของที่ดินเนี่ยส่วนใหญ่ของประเทศนี้เลยนะครับ เข้าใจว่าตัวเองมีโฉนดที่ดินแล้ว รูปแผนที่เนื้อที่จะต้องได้ตามโฉนดครับแนวเขตก็ต้องเป็นไปตามโฉนดครับเนื้อที่ก็ต้องเท่ากับในโฉนดครับ ปรากฏว่าเมื่อไปรังวัดแล้ว รูปแผนที่เนื้อที่มันไม่เป็นอย่างนั้นครับบางครั้งเราก็ได้เจอคดีแบบนี้นะครับไปฟ้องร้องอยู่ที่ศาลครับซึ่งจริงๆแล้วไม่น่าจะเกิดขึ้นครับแล้วในคลิปนี้แหละผมจะตีแผ่นะครับแกะประเด็นพวกนี้เจาะลึกถึงปัญหาเหล่านี้ครับพร้อมทั้งวิธีการแก้ไขและพร้อมทั้งทำความเข้าใจกับโฉนดที่ดินของเราครับวันนี้เรามาปลดล็อกเรื่องนี้กันครับเดี๋ยวพบกันครับ ท่านผู้ชมสังเกตไหมครับโดยเฉพาะที่ดินตามชนบทหรือตามต่างจังหวัดนะครับแปลงใหญ่ๆเนี่ย เมื่อรังวัดแล้วเนี่ย เนื้อที่ก็ไม่เท่าเดิม รูปแผนที่ก็แตกต่างไปจากเดิมจะมากบ้างน้อยบ้างก็แล้วแต่ ปรากฏว่าเกิดคำถามในใจของเจ้าของที่ดินนะครับว่า เอ๊ะผมเป็นโฉนดนะทำไมไม่รังวัดให้ของผมได้เท่าเดิม ทำไมไม่รังวัดตามโฉนด หรือในบางครั้งเจ้าของที่ดินอยากทราบแนวเขตใช่ไหมครับก็ไปยื่นคำขอสอบเขต เมื่อช่างรังวัดไปถึงที่ดินเจ้าของที่ดินก็มีความหวังครับว่าช่างจะชี้ตำแหน่งหลักเขตต่างๆรังวัดตรวจสอบแนวเขตให้เรา ได้อย่างถูกต้องตามโฉนดครับ แต่เมื่อคุยกับช่างรังวัดช่างรังวัดก็บอกว่า ที่ดินของท่านยังไม่เคยมีการรังวัดครับเพราะฉะนั้นการรังวัดวันนี้ท่านจะต้องเป็นผู้นำชี้เขตด้วยตนเองครับ พร้อมกับปักหลักเขตแล้วก็ให้เจ้าของที่ดินข้างเคียงมาเซ็นรับรองเขตให้ด้วยครับ เจ้าของที่ดินก็จะเกิดคำถามในใจว่าถ้าผมรู้เขตแล้วผมจะไปยื่นขอสอบเขตเอาช่างรังวัดมาทำไม ถ้าช่างรังวัดมือใหม่เพิ่งบรรจุไปเนี่ย ก็ไม่รู้จะอธิบายอย่างไงครับแต่ถ้าช่างรังวัดที่มีประสบการณ์และผ่านงานมาหลายปีนะครับ เขาก็จะจับเจ้าของที่ดินมานั่งคุยกันครับแล้วอธิบายให้ฟัง ครับท่านผู้ชมต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าโฉนดที่ดินมันมีการออกกันมาตั้งแต่สมัยโบราณเมื่อมีการออกโฉนดมาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับท่านผู้ชมลองคิดดูนะครับในสมัยก่อนเนี่ย การรังวัดเขาใช้โต๊ะแผนที่ครับเล็งแล้วก็ยิงแล้วก็วาดเอา นะครับเมื่อได้รูปแผนที่มานะครับเขาก็ใช้เอามาขึ้นรูปเป็นมาตราส่วนจับจับสเกลคำนวณเนื้อที่เอาเลยในรูปนะครับซึ่งในขณะนั้นการทำแผนที่แบบนี้นะครับก็ถือว่าได้มาตรฐานในขณะนั้นครับหลังจากนั้นนะครับประมาณปี สองพันห้าร้อย ถึงปีประมาณ สองพันห้าร้อยสิบห้า เนี่ยนะครับ ก็มีเครื่องมือที่ใช้ในการรังวัดบางอย่างเกิดขึ้นมานะครับก็คือในสมัยนั้นเขาจะใช้โซ่ลานเส้นครับก็สามารถทำการรังวัดพื้นที่จริงๆในที่ดินได้นะครับแต่ว่าในขณะนั้นก็ใช้สูตรในการคำนวณแบบสามเหลี่ยมบางทีแนวเขตที่คดโค้งมากๆเขาก็ข้ามไปเลยใช้เป็นเส้นตรงเลยนะครับให้เจ้าของที่ดินกับข้างเคียงตกลงกันเพื่อสะดวกในการคำนวณเป็นสามเหลี่ยมซึ่งท่านผู้ชมก็ส่วนใหญ่ก็คำนวณเป็นนะครับคำนวณแบบสามเหลี่ยมมาต่อต่อต่อกันนะครับในยุคนั้นหลังจากยุคนั้นนะครับ ก็จะมีเครื่องมืออย่างหนึ่งก็คือกล้องรังวัดครับ พอมีกล้องรังวัดเนี่ยมันก็มีวิธีการคำนวณอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือระบบพิกัดฉากครับทีนี้พอเป็นระบบพิกัดฉากเนี่ย มันสามารถที่จะปักตามหมุดคดโค้งต่างๆตามคันนาสภาพคดโค้งอย่างไรก็ปักหลัก ไปตามแนวเขตคดโค้งอย่างนั้นได้เลย นะครับเพราะเมื่อเขาส่องกล้องไปเนี่ยมันคำนวณได้หมดครับ อันนี้ไม่ได้ใช้วิธีการคำนวณแบบสามเหลี่ยมแล้วนะไอ้ไอ้ปักที่ว่าปักหัวท้ายเป็นเส้นตรงนี้ไม่เอาละ ที่ดินของคุณครอบครองอยู่อย่างไร ก็ให้ปักให้ตรงถูกต้องตามเขตการครอบครองที่เป็นจริงแล้วก็แก้ไขโฉนดที่ดินครับให้แนวเขตในโฉนดที่ดิน ถูกต้องตรงกับดินของคุณที่เป็นจริงครับ ปัญหาก็จะไม่เกิดใช่ไหมครับ แต่ถามว่าการรังวัดด้วยกล้องกับการรังวัดด้วยโซ่กระแสในสมัยก่อน เป็นไงครับ เนื้อที่ไม่เท่ากันแน่นอนครับ อ่า เนื้อที่ไม่เท่าอะครับ แต่การรังวัดด้วยกล้องมีความถูกต้องสูงกว่าใช่ไหมครับเพราะสามารถที่จะเก็บรายละเอียดจุดคดโค้งของมุมคันนาต่างๆเป็นรูปแผนที่รูปร่างแบบไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นสี่เหลี่ยมหรือสามเหลี่ยมแล้ว เพราะฉะนั้นการรังวัดด้วยกล้องก็จะต้องมีการแก้ไขรูปแผนที่เนื้อที่ในโฉนดที่ดินครับ เห็นไหมครับว่าโฉนดที่ดินรุ่นแรกรุ่นที่สองรุ่นที่สามเนี่ย ก็ต้องแก้ไขกันมาตลอดครับเพราะว่าการวิวัฒนาการทางด้านการรังวัดมันพัฒนามาตลอดนะครับ แล้วปัจจุบันนี้เป็นไงครับเขาใช้เครื่องรับสัญญาณดาวเทียมครับ เป็นระบบสากลครับ แล้วก็บางจังหวัดก็ใช้มาแล้ว สี่ห้า ปีนะครับบางบางจังหวัดก็เพิ่งประกาศใช้ปีนี้เองครับ ถามว่ารังวัดด้วยดาวเทียมกับรังวัดด้วยกล้องเนี่ย ให้เนื้อที่มันเท่าได้ไหม ถ้าเท่าก็ไปเอากล้องมาวัด ซึ่งเขาเขาบอกไม่เอาแล้วให้ใช้ดาวเทียม อันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งเท่านั้นนะครับเกิดจากการรังวัดและการคำนวณคนละวิธีคนละแบบเครื่องมือคนละอย่างครับท่านผู้ชมครับ การนี้ที่รูปแผนที่เนื้อที่แตกต่างจากโฉนดเนี่ย มันมีอีกสาเหตุหนึ่งครับก็คือ วิธีการของการออกโฉนดที่ดินครับ ปัจจุบันนี้วิธีการดำเนินการออกโฉนดที่ดินมันมีอยู่สองวิธีนะครับวิธีแรกนะครับก็คือออกโฉนดที่ดินโดยการเดินสำรวจจากส่วนกลางครับ อีกประเภทหนึ่งนะครับเขาเรียกการออกโฉนดที่ดิน เป็นการออกโฉนดที่ดินเฉพาะราย เฉพาะรายก็คือเจ้าของที่ดินรายไหนนะครับมีเอกสารสิทธิ์อยู่แล้วอย่างเช่นมีนสสามมีใบจองมีสคหนึ่งนะครับก็ไปยื่นคำขอออกโฉนดที่ดินที่สำนักงานที่ดินในพื้นที่ของท่านครับเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันแต่ละอย่างครับผมจะให้ช่องโฉนดที่ได้จากการเดินสำรวจเนี่ยอยู่ช่องซ้ายมือ โฉนดที่ได้จากการยื่นรังวัดขอเฉพาะรายเนี่ยเฉพาะแปลงของท่านเนี่ยอยู่ทางด้านขวามือครับ โฉนดที่ดินที่ได้จากการเดินสำรวจประการแรกเลยนะครับเป็นงานโครงการของรัฐบาลจากส่วนกลางครับเขาก็จะส่งเจ้าหน้าที่ไปในพื้นที่นะครับอันนี้ใช้งบประมาณของรัฐนะครับการรังวัดก็ดำเนินการเป็นหน้ากระดานไปนะครับส่วนในช่องขวาการออกโฉนดเฉพาะรายเนี่ย ถ้าท่านไม่ไปยื่นคำขอไม่มีใครไปทำให้ครับ ท่านจะต้องไปยื่นคำขอที่สำนักงานที่ดินชำระเงินค่ารังวัด ออกหมายแจ้งข้างเคียงนะครับแล้วก็กำหนดให้ช่างไปทำการรังวัดให้ท่าน ค่าใช้จ่ายท่านเป็นผู้ออกเองทั้งหมดครับข้อแตกต่างประเด็นที่สองครับโฉนดที่ได้จากการเดินสำรวจครับ โฉนดรุ่นนี้ไม่มีการสร้างระยะและค่าพิกัดตำแหน่งหลักเขตที่ดินไว้ครับเพราะฉะนั้นเนื้อที่ที่ได้จากการเดินสำรวจเนี่ย จะมีระบุไว้ในโฉนดนะครับว่าเป็นเนื้อที่โดยประมาณครับ ทีนี้มาดูการรังวัดออกโฉนดเฉพาะรายครับการรังวัดแบบนี้ท่านจะเห็นเลยครับจะมีช่างไปส่องกล้องครับไปตัดต้นไม้เป็นการรังวัดโดยละเอียดครับที่ดินจะแปลงเล็กแปลงน้อยวัดกันเกือบทั้งวันแหละครับเขาจะมีการสร้างระยะสร้างพิกัดตำแหน่งหลักเขตของที่ดินทุกหลักครับจากแปลงที่ดินจริงๆครับ แล้วเอาค่าตัวเลขที่ได้เนี่ยมาสร้างเป็นรูปแผนที่ครับ เพราะรูปแผนที่ในโฉนดที่ดินประเภทนี้เกิดจากค่าตัวเลขครับ พอรูปแผนที่เกิดจากค่าตัวเลขมันจะมาตราส่วนเท่าไหร่ก็ไม่มีความคลาดเคลื่อนเพราะตัวเลขมันคงที่ของมันอยู่อย่างนั้น ท่านก็จะได้รูปแผนที่ในโฉนดนะครับมีความถูกต้องตรงกับในที่ดินที่เป็นจริงเลย แล้วเขาจะมีการเก็บค่าระยะค่าพิกัดตำแหน่งของหลักเขตต่างๆที่เขารังวัดไว้ครับ ไว้เป็นหลักฐานของทางราชการครับ เมื่อมีการรังวัดซ้ำในที่ดินแปลงเดิมอีกเขาสามารถตรวจสอบและชี้ตำแหน่งหลักเขตต่างๆให้ท่านได้เลยครับ ซึ่งไม่เหมือนกับโครงการเดินสำรวจนะครับเห็นไหมครับความถูกต้องก็ต่างกันอันนี้เป็นประเด็นที่สามเมื่อกี้พูดไปบ้างแล้วนะครับก็คือรูปแผนที่เนื้อที่เนี่ยได้จากการจับมาตราส่วนในระหว่างครับแต่ถ้าเป็นการรังวัดเฉพาะรายเนี่ยรูปแผนที่เนื้อที่ที่ได้เนี่ยได้เกิดจากการคำนวณจากการรังวัดจริงในสนามครับเป็นการรังวัดจริงในแปลงที่ดินครับ เพราะฉะนั้นความละเอียดถูกต้องก็ต่างกันครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับรูปแผนที่จากการเดินสำรวจเนี่ยถ้าท่านอยากจะมีระยะมีพิกัดตำแหน่งหลักเขตแปลงที่ดินที่มีความถูกต้องแน่นอนเนี่ย ท่านก็สามารถทำได้ง่ายนิดเดียวครับก็ไปยื่นขอรังวัดสอบเขตนะครับหรือท่านจะแบ่งแยกที่ดินแบ่งลูกแบ่งหลานเขาจะมีการสอบเขตอยู่แล้วนะครับ โดย ถ้าสมมุติว่าท่านมายื่นขอรังวัดนะครับถ้าเป็นโฉนดรุ่นที่เดินสำรวจเนี่ย ช่างเนี่ยจะแจ้งให้ท่านเป็นผู้นำชี้แนวเขตครับ ถ้าท่านไม่ชี้ช่างไม่วัดครับ เพราะถือว่าโฉนดที่ได้จากการเดินสำรวจเนี่ย เวลามีการยื่นรังวัดขอสอบเขตเฉพาะรายใหม่เนี่ย เจ้าของที่ดินมีหน้าที่ครับที่ต้องนำชี้แนวเขตที่ดินของตนเองให้เป็นไปตามการครอบครองจริงครับ ไม่ใช่เป็นไปตามโฉนดนะครับ โฉนดเนี่ยเขาดูเป็นไกด์ไลน์เป็นกรอบเฉยๆว่าการนำรังวัดเนี่ยไม่ได้หลุดไปจากแนวเขตในโฉนดที่ดินนะครับยังอยู่ในกรอบเดิมอยู่อาจจะมีแนวเขตที่คดโค้งเพิ่มขึ้นมีรายละเอียดของแนวเขตที่ดินที่ละเอียดขึ้น แล้วก็เมื่อเมื่อถูกต้องเจ้าของที่ดินข้างเคียงจะต้องเซ็นรับรองแนวเขตให้ด้วยครับ เพราะเขาถือว่าเจ้าของที่ดินกับเจ้าของที่ดินข้างเคียง คุณอยู่กันเองคุณย่อมรู้ดีว่าแนวเขตที่ดินอยู่ตรงไหนครับ เขาก็แก้ไขรูปแผนที่เนื้อที่เสียใหม่ครับให้ถูกต้องตรงกับแนวเขตที่เป็นจริงปัญหามันก็ไม่เกิดครับ ทีนี้มารูปแผนที่อีกแบบหนึ่ง โฉนดที่ได้จากการรังวัดเฉพาะราย โฉนดที่ดินแบบนี้แหละ เพราะว่ามันมีระยะไงครับที่ผมพูดเมื่อสักครู่มันมีระยะมีการเก็บพิกัดตำแหน่งไว้เรียบร้อย เป็นหลักฐานของทางราชการ เพราะฉะนั้นเมื่อช่างไปรังวัด เขามีระยะมีพิกัดตำแหน่งไปหมดแล้วครับ เขาสามารถตรวจสอบหลักเขตตำแหน่งเดิมได้หาแนวเขตเดิมให้ท่านได้ นะครับเพราะมันมีค่าที่เขาเก็บไว้แล้ว แต่เดินสำรวจไม่มี เห็นไหมครับว่าโฉนดเหมือนกันแต่ แม้แต่การรังวัดก็ยังแตกต่างกันนะครับ ประเด็นที่ห้าครับ รูปแผนที่เดินสำรวจเนี่ยจะต้องมีการแก้ไขรูปแผนที่เนื้อที่ใหม่ครับ ตามเขตการครอบครองจริงครับเรียกว่าแก้แทบทุกแปลงครับ แต่ถ้าเป็นการโฉนดที่ออกโดยการรังวัดเฉพาะรายเนี่ยครับ ส่วนใหญ่นะครับ รูปแผนที่เนื้อที่เท่าเดิมเขาไม่แก้หรอกส่วนใหญ่นะครับถ้าไม่เปลี่ยนเครื่องมือรังวัดนะ เออถ้าไม่เปลี่ยนเครื่องมือไม่เปลี่ยนวิธีการรังวัดไม่เปลี่ยนวิธีการคำนวณเนี่ย เขาจะใช้ค่าเดิมนั่นแหละเขาไม่แก้หรอก อย่างเช่นในกรุงเทพในเขตเทศบาลนะครับหรือโฉนดที่ในหมู่บ้านจัดสรรต่างๆเนี่ยพวกนี้มีการรังวัดไว้หมดแล้วอันนี้ไม่ต้องกังวลครับ ประการที่เจ็ดครับโฉนดที่ดินที่ได้จากการเดินสำรวจเนี่ยมีปัญหาเรื่องเนื้อที่แนวเขตเป็นจำนวนมากครับ นะครับแต่โฉนดที่ได้จากการรังวัดเฉพาะรายเนี่ย มีปัญหาเรื่องเนื้อที่แนวเขตน้อยมากครับ ทีนี้สรุปว่าสมมติโฉนดเราเป็นโฉนดรุ่นเดินสำรวจเราอยากจะให้มีความละเอียดถูกต้องสูงมีค่าพิกัดตำแหน่งมีระยะเก็บไว้เป็นหลักฐานเนี่ย ท่านก็เพียงแต่นำโฉนดมายื่นขอรังวัดสอบเขตที่สำนักงานที่ดินในพื้นที่ของท่านเท่านั้นเองครับ โฉนดที่ดินของท่านก็จะย้ายจากช่องทางซ้ายมาอยู่ช่องทางขวาเลยถ้าท่านไปรังวัดใหม่นอกจากได้รูปแผนที่เนื้อที่ที่ถูกต้องแล้ว ท่านยังจะได้แก้ไขโฉนดที่ดินของท่านให้มีข้อมูลเป็นปัจจุบันด้วยครับท่านผู้ชมครับจากสาเหตุที่ผมกล่าวมาข้างต้นนะครับ ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นไหมครับว่า สาเหตุที่เมื่อรังวัดแล้วเนี่ยได้เนื้อที่หรือรูปแผนที่ไม่เท่าในโฉนด ก็ไม่ได้หมายความว่าเกิดจากข้างเคียงมาลุกที่ดินของท่าน นะครับหรือท่านไปลุกใคร มันสามารถพิสูจน์ได้ครับว่า ท่านมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงแนวเขตหรือไปลุกใครหรือเปล่านะครับ สำหรับในเรื่องนี้นะครับปรากฏอยู่ในประมวลกฎหมายที่ดินในมาตรา หกสิบเก้า ทวีครับ มาตรา หกสิบเก้า ทวีกำหนดไว้ว่าผู้มีสิทธิ์ในที่ดินนะครับถ้าประสงค์จะขอสอบเขตเฉพาะรายให้ยื่นคำขอพร้อมด้วยโฉนดที่ดินต่อเจ้าพนักงานที่ดิน และให้พนักงานเจ้าหน้าที่ไปทำการรังวัดให้ครับ ในการรังวัดถ้าปรากฏว่าการครอบครองไม่ตรงกับแผนที่หรือเนื้อที่ในโฉนดที่ดินเห็นไหมครับ เริ่มมีความแตกต่างแล้วนะครับว่าการรังวัดถ้าปรากฏว่าการครอบครองไม่ตรงกับแผนที่หรือเนื้อที่ในโฉนดที่ดินเขาว่าไงต่อครับ เมื่อผู้มีสิทธิ์ในที่ดินข้างเคียงได้รับรองเขตแล้ว ให้เจ้าพนักงานที่ดินมีอำนาจแก้ไขแผนที่หรือเนื้อที่ให้ตรงกับความเป็นจริงได้ เว้นแต่จะเป็นการสมยอมเพื่อหลีกเลี่ยงกฎหมาย คำว่าสมยอมเพื่อหลีกเลี่ยงกฎหมายนะครับ หมายความว่า เรากับเจ้าของที่ดินข้างเคียงเนี่ย มีการยินยอมทำเขตที่ดินกันเองซื้อขายที่ดินกันเอง เปลี่ยนมือกันเองนะครับโดยแก้ไขเขตการครอบครองกันเองโดยเจตนาไม่ต้องไปโอนกันที่กรมที่ดินครับ แต่ถ้าไม่ใช่กรณีแบบนี้เมื่อมีการรังวัดนะครับ ก็จะต้องมีการแก้ไขรูปแผนที่หรือเนื้อที่ให้เป็นไปตามการครอบครองที่เป็นจริงครับ ไม่มีกฎหมายอื่นใดอีกนะครับ ที่ระบุว่าการรังวัดที่ดินจะต้องรังวัดให้เป็นไปตามโฉนดที่ดิน ไม่มีครับ นั่นก็คือโฉนดที่ดินในประเทศไทยนะครับยังยึดถือเขตการครอบครองเป็นหลักอยู่ครับ ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะมาสรุปกันนะครับว่า การนี้โฉนดที่ดินเนี่ยมันก็มีทั้งสองประเภทใช่ไหมครับ ประเภทหนึ่งถ้าที่ดินของเราเคยมีการรังวัดไว้แล้ว ช่าง ก็ไปทำการรังวัดอีกครั้งหนึ่งอันนี้ช่างก็สามารถตรวจสอบตำแหน่งหลักเขตและแนวเขตในตำแหน่งเดิมได้อันนี้ก็จะได้รูปแผนที่เนื้อที่เท่าเดิมครับอันเนี้ย ที่ท่านเข้าใจถูกต้องครับ โฉนดที่ไม่เคยมีการรังวัดนะครับจะได้มาด้วยวิธีใดก็แล้วแต่นะครับโฉนดกลุ่มนี้จะต้องถูกแก้ไขรูปแผนที่เนื้อที่จะต้องมีการรังวัดอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่รังวัดและรูปแผนที่เนื้อที่ไม่เท่าเดิมก็คือการรังวัดใช้เครื่องมือคนละอย่างรังวัดเนื้อที่คนละวิธีค่าตัวเลขที่เอามาคำนวณก็เป็นคนละค่ากันนะครับอันนี้ก็ต้องมีการแก้ไขเนื้อที่ในโฉนดที่ดินเช่นเดียวกันครับนะครับอันนี้ก็อยากให้พี่น้องแยกแยะตรงนี้ให้ให้ชัดเจนจะได้เข้าใจเหตุผลว่าทำไมเมื่อเรารังวัดแล้ว ทำไมรูปแผนที่เนื้อที่ไม่เท่ากับโฉนดเดิมครับ นี่แหละครับสิ่งที่พี่น้องประชาชนไม่เข้าใจแล้วก็ยังเข้าใจคลาดเคลื่อนอยู่ครับ ยังไม่รวมถึงโฉนดที่ดินที่ถูกรอนสิทธิ์โดยกฎหมายอื่นๆนะครับอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ผมถึงแนะนำว่าโฉนดที่ดินนะครับ ควรจะมีการรังวัดใหม่ทุกๆสิบปีครับเพราะระยะเวลาสิบปีเนี่ยมันก่อให้เกิดสิทธิ์ต่างๆตามกฎหมายอื่นเข้ามาลิดรอนกรรมสิทธิ์ในโฉนดของเราครับยกตัวอย่างเช่นเรื่องทางพระราชจำยอม เรื่องที่สาธารณประโยชน์เรื่องอะไรต่างๆถ้าท่านผู้ชมสนใจคลิปความรู้ดีๆแบบนี้นะครับท่านสามารถแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกับเราได้นะครับและท่านก็สามารถสอบถามปัญหาต่างๆที่ท่านประสบอยู่นะครับเข้ามาทางไลน์แอดรังวัดครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ด้านล่างนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมอยากให้พี่น้องประชาชนนะครับที่มีความสนใจด้านที่ดินทั่วประเทศครับได้รับทราบและได้รับรู้เรื่องราวเหล่านี้นะครับรบกวนท่านผู้ชมช่วยแชร์ต่อๆกันไปนะครับให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับถือว่ามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหานะครับลดข้อขัดแย้งต่างๆลดข้อพิพาทต่างๆเกี่ยวกับที่ดินนะครับให้พี่น้องประชาชนทั่วไปได้รับรู้ด้วยครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมและช่วยกันแชร์นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ